Mazda สอง Diesel นะครับ ไฟกันลื่นขึ้น ไฟเครื่องโชว์ รถมีอาการสะดุดนะ ลูกค้าคันนี้มาจากอุบลเลย จากอุบลมากรุงเทพก็ค่อนข้างไกล ลูกค้าอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่ทั่วถึงในเรื่องของการ service รถนะ ลูกค้าก็เอาเข้ามาให้เช็ค ลูกค้าคันนี้เข้ามาด้วยอาการไฟกันลื่น ไฟเครื่องโชว์นะครับ พอทีมช่างตรวจเช็คเนี่ย ตรวจเช็คว่าเทอร์โบมีปัญหานะครับ แล้วก็น้ำมันรั่วค่อนข้างเยอะ ในอาการที่ไฟกันลื่น ไฟเครื่องโชว์ แล้วรถมีอาการกระตุกในรถ Mazda สอง Diesel เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นที่ระบบเทอร์โบนะครับ ไม่ก็หัวฉีด แต่ถ้าเป็นที่เทอร์โบเนี่ย มันก็จะเป็นได้ สอง อย่างคือ หนึ่ง เทอร์โบเสียหรือ สอง หรือระบบ vacuum ระบบควบคุมกระป๋องเทอร์โบคีบเทอร์โบเสียนะครับ แต่คันนี้นะครับมีน้ำมันรั่วค่อนข้างเยอะช่างรื้อเทอร์โบมาก็สภาพไม่ค่อยดีนะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นเทอร์โบมือหนึ่งแต่เทอร์โบมือหนึ่งของทางร้านนะครับเบิกของแท้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคาจะถูกกว่าของศูนย์ระดับหนึ่งส่วนราคาหลังบ้านเอาละกันนะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันรั่วนะครับ รอบเครื่องยนต์คันนี้ก็มีน้ำมันรั่วค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งยางฝาวาล์วท่ออินเตอร์ ที่สำคัญคือตัวลูกรอกสายพานนะครับ พอมันมีการรั่วน้ำมันไปโดนสายพานเนี่ยทำให้สายพานมันเป็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวลูกรอกนำสายพานด้วย ส่วนช่วงล่างนะครับ ช่างก็มีการรื้อมาเบื้องต้นก็มีในส่วนของโช้คอัพที่มันตายนะครับ นี่มีโช้คอัพตายนะครับ อุปกรณ์โช้คอัพช่วงล่างหลาย ๆ อย่างครับ คันนี้ก็อาการค่อนข้าง หนักนะครับ เพราะว่าอาจจะขาดการดูแลมานานนะครับ ก็ถ้าลูกค้ามีรถ Mazda นะครับ อยากเอาเข้ามาให้เราดูแลหรือ reset ระบบใหม่ก็นัดเข้ามาได้เลยครับ